สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งเราพาทุกท่านมาที่ร้าน All in White Cafe ร้านนี้ก็อยู่แถวฮักมอ ร้านนี้มีเค้กหลากหลายชนิดให้เลือก เครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านก็คือน้ำมะพร้าวปั่นท็อปปิ้งด้วยกาแฟ รสชาติก็พอโอเคนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเรา
เฮ้ย เอาสั่งเลย เฮ้ย มีเค้กแบบนี้ด้วย ตัวเองมีชีสด้วย อันนี้ชีสหรือเปล่าคะ
เอ่อตัวนี้เป็น
ข้างล่าง
แครอทเค้กค่ะ
แครอทเค้กเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างด้านนู้น
เค้กน่ากินมากเลยนะคะ
โอ้ยน่ากินจังเลย อันนี้อันไหนอันนี้ก็ชีส
ข้างล่างเป็นชีสเค้กค่ะส่วนบลูเบอร์รี่ก็เป็นชีสเค้กเหมือนกัน
เป็น โอ้ย โอ้ยไม่น่าเลยนะ
พี่ ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
อ่าตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อ
ตัวเองจะสั่ง สั่งอะไร
เขาก็คงจะตัวที่น้ำผึ้งแนะนำ
เอาลาเต้แล้วกัน
เขาก็คงจะตัวที่น้ำผึ้งแนะนำละมั้ง
เฮ้ยหรือเขาเอส นี่ใช่ไหม
มัทฉะลาเต้
มัทฉะ green tea ใช่ไหมมัทฉะ green tea
ใช่ใช่ ต้องเป็นต้องเป็น signature แน่ๆเลย
ตัวนี้ป่ะมัทฉะ green หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
Signature อยู่ด้านนี้
อ้าวเหรออ๋อที่ใคร
ตัวไหนคะ
signature
Signature นี่คืออะไรคะ
พี่
โรตีจะเป็นอ่านมกับครีมค่ะแล้วก็จะ top ด้วยช็อตกาแฟ
นมครีมแล้วก็ช็อตกาแฟ ตัวนี้ล่ะคะ
ตัว All in White Signature จะเป็นเมนูมะพร้าวอ่อนปั่นค่ะแล้วก็จะราดด้วยช็อตกาแฟค่ะ
ตรงนี้เป็นครัวซอง
มะพร้าวอ่อน
ปั่นค่ะ
ปั่นแล้วก็ราดด้วย
เก๋ๆเนาะ
ช็อตกาแฟค่ะ
ช็อตกาแฟ เออ นี่น่ากินอ่ะ
ครัวซองเขาก็เก๋นะคะมันออกหวานไหมคะเนี่ย
เอ่อจะมีความหวานของแอลมอนด์ค่ะมันจะเป็นครีมแอลมอนด์
เอาอันนี้แล้วกันค่ะ All in white signature นี่แหละ
เอามัทฉะ
แล้วตัวเองก็มัทฉะ
green tea หวานน้อยค่ะ
green tea หวานน้อย
ได้ค่ะ
อันนี้คือมีหวานมีสั่งหวานน้อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาหวานน้อยนะคะ
ตรงนั้นเหรอพี่
อืม
สามรายการนะคะลูกค้า เอ่อตัว signature ลูกค้าจะรับเป็นแก้วทานนี่หรือกลับบ้านคะ
ทานนี่ค่ะ
ทานที่นี่นะคะ
ทานที่นี่
สองร้อยยี่สิบบาท
อันนี้คือที่ตัวเองจะสั่งใช่ไหม เดี๋ยวรอดูของจริง
สำหรับการตกแต่งของร้านนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีขาวเป็นหลัก และประดับด้วยต้นไม้ที่มีความน่ารักสวยงาม และมีการจัดร้านแบบ โอเพนนะคะ ค่อนข้างเปิดพื้นที่ แล้วก็มีจุดที่จะให้ถ่ายรูปเป็นกระจกนะคะ ที่เป็นลักษณะจุดเด่น บริเวณนี้ถ้าเราขึ้นมาชั้นสอง มองลงไปข้างล่างเราจะเห็น activity ของการชงกาแฟทั้งหมดของร้านเลย เพราะว่ามันจะมองจากมุมข้างด้านบนนะคะ แล้วก็คนที่มาร้านวันที่เราไปนะคะ ก็จะแต่งชุดเป็นชุดสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีวัยรุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่ไปร้านนี้ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของคนรักกาแฟนะคะ ก็มีมุมชิคๆให้นั่งหลายมุมนะคะ มีความน่ารัก
มัทฉะลาเต้ของคุณเป็นเช่นไร ชอบแบบ <laughs> นั่นคือ
เดี๋ยวนะคะ
ขอความ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
คิดเห็น
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาสักครู่ ขอเวลา
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาดว่ามันยังไม่ได้ คาดว่ามันต้องมันยังไม่ได้คน มันก็ดึงออกมาก็น้ำก็จะกระเด็น
ส่วนของเราจะเป็นแบบนี้ น้ำมะพร้าวปั่นบวกกับ coffee
อ่ะพี่พี่ลองสิคะ
อร่อย อร่อย <laughs> บอกไม่ถูก
พบกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาไปรับประทานที่ไหน สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ